สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ รายงานดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์ 2567 พบว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเท่ากับ 107.22 เทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมาปี 2566 ทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงหรือติดลบร้อยละ 0.77 ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 สาเหตุสำคัญยังคงเป็นราคาอาหารสดทั้งเนื้อสัตว์และผักสดที่ผลผลิตเข้าสู่ตลาดจำนวนมาก รวมทั้งน้ำมันดีเซลและค่ากระแสไฟฟ้าราคายังต่ำกว่าเดือนเดียวกันของปี 2566 และฐานราคาเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ยังอยู่ระดับสูง มีส่วนทำให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงโดยมีการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าและบริการดังนี้ 1. หมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ลดลงร้อยละ 0.97 ตามการลดลงของราคาเนื้อสุกร ปลาทู มะนาว แตงกวา และผักกาดขาว เนื่องจากผลผลิตเข้าสู่ตลาดมากขึ้น รวมทั้งน้ำมันพืช และน้ำปลา สินค้าที่ราคาสูงขึ้นอาทิ ข้าวสาร ไข่ไก่ นมถั่วเหลือง ครีมเทียม แตงโม กล้วยหอม กับข้าวสำเร็จรูป และก๋วยเตี๋ยว 2. หมวดอื่น ๆ ที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม ลดลงร้อยละ 0.63 เนื่องจากน้ำมันในกลุ่มดีเซลและค่ากระแสไฟฟ้า ราคายังต่ำกว่าเดือนเดียวกันของปี 2566 รวมทั้งเสื้อผ้าบุรุษและสตรี ผงซักฟอก น้ำยาล้างห้องน้ำ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางประเภท ราคาปรับลดลง สินค้าที่ราคาสูงขึ้นอาทิ แป้งทาผิว น้ำยาระงับกลิ่นกาย ยาสีฟัน ยาแก้ไข้หวัด ค่าตรวจโรคและค่าโดยสารเครื่องบิน ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานในเดือนนี้ เท่ากับ 104.62 เทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 สูงขึ้นร้อยละ 0.43 อัตราเงินเฟ้อของไทยเมื่อเทียบกับต่างประเทศ ข้อมูลล่าสุดเดือนมกราคม 2567 พบว่า อัตราเงินเฟ้อทั่วไป ลดลงร้อยละ 1.11 อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อต่ำ และสอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อของหลายประเทศที่ชะลอตัว แนวโน้มเงินเฟ้อทั่วไป เดือนมีนาคม 2567 คาดว่าจะลดลงต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยสนับสนุนจาก มาตรการลดค่าครองชีพทั้งการตรึงค่าไฟฟ้าและราคาน้ำมันดีเซล ฐานราคาของเนื้อสุกรและผักสดปีที่ผ่านมาอยู่ระดับสูง เศรษฐกิจของไทยขยายตัวในระดับต่ำ ส่วนปัจจัยที่อาจทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ยังยืดเยื้อทำให้ค่าขนส่งและสินค้าโภคภัณฑ์สูงขึ้น เงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าทำให้ราคาสินค้านำเข้าสูงขึ้น สภาพอากาศที่แปรปรวนจะส่งผลต่อปริมาณและราคาสินค้าเกษตร การท่องเที่ยวที่ขยายตัวส่งผลต่ออุปสงค์ราคาสินค้าและบริการสูงขึ้น ทั้งนี้ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ ยังคงคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั่วไปปี 2567 อยู่ระหว่างร้อยละ -0.3 ถึง 1.7 ค่ากลางร้อยละ 0.7